แอปบริการนำทางสำหรับผู้ใช้รถเข็นช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
无障碍导航将尽量为您规定台阶和陡坡路段。
โดยแอปนี้จะระบุเส้นทางที่ปราศจากสิ่งกีดขวาง เพื่อไปยังลิฟต์ ประตู ห้องน้ำในห้างสรรพสินค้า รวมถึงสถานที่กลางแจ้งต่างๆ ผู้ใช้แอปพลิเคชันในเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงบอกว่า
我觉得这个特别棒，节省了很多时间，
นี่เป็นฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยม มันช่วยประหยัดเวลาได้มากทำให้ได้รับประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ดี
也是提升了购物的体验。
ขณะที่ผู้ใช้จากเมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนานบอกว่า
有了这个就方便很多，只要一导航，它就直接按照这个路线就能把你带到这个无
แอปนี้ช่วยนำทางไปยังห้องน้ำที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง มันสะดวกมาก โครงการนี้ริเริ่มโดยวิศวกรข้อมูลวัย 35 ปี Guo Bailing ที่เป็นอัมพาตจากโรคโปลิโอตั้งแต่อายุ 1 ขวบ
的这种门通行是不是具有无障碍条件？它的西湖银泰醒目的一个红字，它会提示在这个轮椅导航的基础上。
เขาสำเร็จการศึกษาและทำงานเป็นวิศวกรข้อมูลในหางโจวเมื่อปี 2014 และอยากจะพัฒนาให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้รถเข็น
轮椅打开起来，它就会。
Guo บอกว่าแอปนำทางสำหรับผู้ใช้รถเข็นเปิดตัวในปี
跟他们做了沟通。
2022 มีข้อมูลเส้นทางที่ปราศจากสิ่งกีดขวาง 65 ล้านเส้นทางสำหรับผู้ใช้รถเข็นใน 50 เมืองทั่วประเทศ
心里在想，是不是可以做一个轮椅导航这么一个产品，
โครงการนี้อาจไม่ใช่โครงการที่ยากที่สุดแต่เป็นโครงการที่มีค่าที่สุดเพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุจะเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น
可以帮助像我这样的轮椅士出行更加的顺畅。然后我把这个想法跟我们做导航出行地图，我在做无障碍产品功能的规划。
Guo ยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการสวัสดิการสาธารณะในบริษัท
于是。
และได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ถือคบเพลิงการแข่งขันพาราลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งปี 2022 และเอเชียนพาราเกมที่หางโจว เขาบอกว่าเขามีความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่ง คืออยากมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้น เพื่อเห็นแม่น้ำและภูเขาที่สวยงามของจีน
很多残疾人，包括个产品，给他们的出行带去了很多便利。
จีนกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม
我觉得这个项目呢，全国各地无障碍环境建设越来越好，
เป็นวันคนพิการแห่งชาติจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม
也是希望有机会多出去走一走、看一看，去领略祖国的大好河山。